ครับ สวัสดีครับ มาพบกับคอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด EP ที่212 นะครับ กระโดดข้ามไปเลยนะครับ เป็นค่าเงินอะไรมาดูกันครับผม อันนี้เป็นค่าเงิน GU นะครับ GBP USD นะครับ เงิน Great Britain ปอนด์นะครับ กับเงินดอลลาร์อเมริกานะครับ ใน Time Frame H1 วันนี้ผมมี indicator หลังจากไปลองเทรดใน Time Frame 15 นาทีก็เข้าออกบ่อยๆนะครับ เกิดความเครียดขึ้นนะครับ ก็เลยถอยมาเป็น H1 เหมือนเดิม เดิมที่ใช้เส้นตัว moving average 20 นะครับ คราวนี้เลยบวกเส้นที่ moving average ที่ 8 ไปด้วยนะครับ moving average ที่ 8 นะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ เป็นเส้นที่ 8 นะฮะ นี่ฮะ moving average 8 อันนี้ 20 นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูก็จะจำได้นะครับ เป็นการเข้าออเดอร์ในวันที่ 30 กรกฎาคม 2563 นะครับ เวลาช่วงประมาณตอนเย็นนะครับ 17 นาฬิกาช่วงนี้นะครับ หลังจากราคาเนี่ยมันอยู่บนเส้น moving average สีแดงนะครับ ก็เป็นสัญญาณในการ buy นั่นเองนะครับ พอ buy เข้าไป เป็นสัญญาณในการ buy นะเดิมที stop loss ตรงนี้นะครับ เมื่อราคาเบรกทะลุผ่านขึ้นไปและย่อตัวลงมาเราก็จะขยับ trailing stop ขึ้นไปนะครับ save ในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ คือบางทีเรายอมบางครั้งนะครับ การปล่อยให้มันสวิงลากแล้วก็ขาดหลายออเดอร์ที่ใกล้จะ TP ไม่ TP วกกลับมากิน stop loss ทำให้เราเสียเรื่องของเงินที่เป็นตัวทุนเราไปนะครับทำให้เราการเทรดเราเหนื่อยมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าราคามันวิ่งไปต่อให้ไปไม่ถึงเป้าหมายเรามี trailing stop ตามขึ้นไปนะครับ ขยับขึ้นไปไว้กันความเสี่ยง ราคาดีดกลับลงมาชน อย่างน้อยๆเราก็ไม่ขาดทุนนะครับ เราก็อาจจะได้กำไรติดไม้ติดมือค่าโบรกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ขาดทุนนะครับ เราค่อยไปเริ่มต้นใหม่ มันก็ไม่ได้มีความเครียดสะสมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยมันสวิงลากมา stop loss แล้วไปต่อยิ่งเกิดการ ไส้เทียนหรือว่าการ false break ขึ้นมาแล้ว ไปตามทิศทางที่เราคาดการณ์แต่ว่ามันมาเกี่ยว มันก็จะทำให้เรา เสียความมั่นใจได้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อมีการเข้าออเดอร์ตรงนี้เรามีการยก trailing stop ขึ้นมา แต่โชคดีที่ ราคาเป็นเทรนพอดีนะครับ มีการ break high เดิมตรงนี้ แล้วก็วิ่งต่อขึ้นไปนะครับ ไปที่ target ในวันที่ 31 วันสิ้นเดือนพอดีนะครับ แล้วก็ไหลลงมานะครับ ก็ ชนปลายพอดีแล้วเป็น good TP ไปนะครับผมใน time frame H1 นะครับ ไม่แน่อาจจะย่อแล้วไปต่อหรือกลับตัวก็ได้นะครับ แต่ว่า ตลาดมันก็เฉลยมาอย่างนี้แล้วก็ได้ในตำแหน่งที่ต้องการพอดีนะครับผม ก็ออเดอร์นี้จึงเป็นออเดอร์ที่เข้าแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอจบ คอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด EP ที่ 212 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ดูนะครับ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยความสุขนะครับผม สวัสดีครับ